มาเดินเล่นกับทุกคนมาเดินเล่นแล้วมาเห็นหน่อไม้
อดบ่ได้ตัว
อดเอาบ่ได้ป้าว่า จะมาส่วนมาเฮ็ดหยังส่วนมาแล้วก็เห็นหน่อไม้ก็อดเอาบ่ได้ เอาที่จริงมาเดินเล่นแล้วก็จะมาหักหน่อไม้ให้คุณป้าเจ้าของสวนเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่า ถ้าเกิดเห็นหน่อไม้ออกหักถิ่มในเด้อถ้าว่าเอาไปอ่ะเพราะว่ามันจะเกิดเยอะมาก แกให้หักออกมันจะล้ำที่เพราะว่าสวนเนี่ย สวนข้างๆจะเป็นสวนของแกเนี่ย ทุกคนเนี่ย สวนดอกไม้ไหมปลูกสวนดอกไม้ อันนั้นเป็นบ้านเก่าข้างในนะเป็นบ้านคนเลยนะคุณป้าย้ายไปอยู่ข้างนอกใช่ไหม ป้าเราบ้านหลังไหนก็ไม่รู้เนาะ แกบอกย้ายไปอยู่ข้างนอก เพราะว่าป่าไผ่อะล้อมบ้าน การที่เรามีบ้านติดป่าไผ่ไม่ดีนะคะทุกคนรากเขาอะ รากมันไป บางคนเหมือนว่าอุ้ยบ้านอยู่ติดป่าไผ่แต่เอาหน่อไม้กินโอ้ยแต่อยู่นี่เขาไม่ได้ดีใจเด้อบ้านติดป่าไผ่ <laughs> ถ้าเป็นบ้านเรานะมันเป็นกอไผ่ใช่ไหมที่นี่มันเป็นป่า เนี่ยดูสิหน่อใหญ่ ๆ ที่หนูหักอ่ะ อ่อนมากเลยป้า หอมหอมนี่สีเขาอ่อนเขียวอ่อนมากเลย วันนี้ไม่ได้เอามีดมาเพราะว่ามาเดินเล่น <laughs> แล้วก็อดเอาไม่ได้ทุกคนจะเอาไปทำแมงมาเนาะ กับแก้มพอดีแหละ กับแก้มให้พ่อใหญ่ตอนแรง แกยิ่งไม่อยากให้ไปทำเปลืองแก๊สเราก็อยากเอาไปต้มทำกินเด้ทีเนี้ย
เห็น
เนี่ยหน่ออย่างเงี้ยมันกรอบนะ แล้วมันต้มแบบแป๊บเดียวนะ เพราะว่าความเฝื่อนมันเอาออกง่าย มันไม่เหมือนหน่อนั่นเนาะป้าเนาะ ความเฝื่อนมันจะออกง่ายกว่ากันนะ อุ้ยคือแกะบ่ออกละป้า
เห็นแล้วก็อดบ่ได้
เห็นแล้วป้าแล้วเอาเห็นแล้วก็อดบ่ได้
เห็นก็อดบ่ได้
ของป้าเต็มยังช่องฟิตอะ
โอ้ของป้า5-6อ่องกล่องไปเลย
5-6 กล่อง5-6 กล่องละ
5-6ไอ้
เอ้ยพอไหมป้า รอเอาหน่อไม้ไร่เนาะมันอร่อยนะหน่อไม้นั่นนะป้ารอไปขุดหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ที่คล้ายๆหน่อไม้ไร่บ้านเราหน่อเล็กๆอ่ะอันนั้นอร่อย อันนี้มันเป็นหน่อไม้พันธุ์ใหญ่นะคะ ทุกคนเนี่ย
นี่ค่ะหาขุด
เนี่ยหันว่าเดี๋ยวมีดมามันก็แกะลำบากก็เนี่ยโอ้ย
ขุดต้น
แกะไม่ออกอะเนี่ย ดีนะที่เอาถุงมือมาเนี่ย
ขุดต้นหน่อไม้แล้วบอกผัวกินยากินหน่อไม้เลยติ
<laughs> บอแฟนหนูแล้วว่าเสาเห็ดหน่อใหม่ออกแล้วเด้อแล้วว่า ตัวเองอ้วนขึ้นก็มาโทษหน่อไม้ไหมป้า
เสาเห็ดใครเหรออัน
โอ้แกชอบใส่ผัดอะไรนะใส่พริกมันนะใส่พริกหยวกไหมทุกคน
บอกกินยานะกินหน่อไม้เลยติ
<laughs> เอ้ยอันอะไรนะแฟนหนูน่ะ ไปหาหมอหมอบอกว่าอ้วนขึ้น แล้วมาโทษหน่อไม้เราทุกคนแทนที่จะโทษตัวเองกินเค้กโอ้กินเค้กกินไอศกรีมไม่โทษ มาโทษหน่อไม้เราโอ้แล้วก็มาว่าเราผัดผักให้กินโอ้ย ตัวเองกินเค้กทำไมไม่บอกหมอเนาะเราก็ว่างี้เนาะ เว้านินทาผัวเราได้เนี่ย ขอบคุณนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ มาเล่าสู่กันฟังแล้วนี่ หน่อไม้อดเอาไม่ไหว เอากลับบ้านค่ะทุกคน ได้กี่หน่อนะป้า เกือบ 10 หน่อมันจะถือกลับ บ๊ายบายค่ะ